คักมื้อนี้แดดคักแดดแน่ แดดคักจ้ามื้อนี้เหมาะกับการซักผ้าซักแพรสาวเดือนปั้นผ้าไว้แล้วนะคะ วันนี้ก็สิมาเก็บผ้าเก็บแพรเท่านั้นล่ะพี่น้องมื้อ ที่ว่าเขาตากเมื่อวาน แห้งหมดแล้วสิเอาเข้า เข้าไปพับ นะคะ เข้าไปพับเข้าไปพับ พับใส่ตู้ วันนี้ปั่นมื้อเช้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลายเติบอยู่ดอกพี่น้องก็บ่หลายปานใด นะคะ ว่าหลายก็หลายอยู่นั่นละอือ อือ ใส่เสื้อใส่เสื้อผ้าเปลืองจักหน่อยช่วงนี้ มื้อละชุดสองชุด มื้อละชุดสองชุด กลิ่นหยังน้อ กลิ่นอยากเป็นกลิ่นคล้ายๆกลิ่นอาหาร หรือจั่งใดน้อ มาแต่ทางใดน้อ กลิ่นอยากเหม็นพี่น้องเหม็นเหม็นแบบ จั่งใดล่ะ ขยะสาวเดือนไปทิ้งเลยเดะหน้าบ้านบ่มีแล้วเดะ มันกลิ่นมาแต่ทางใด ซันเดย์ซันเดย์ซันเดย์ เรียบร้อยหอยสัง นะคะ เราก็สิมา พากันไปเก็บผ้าออกจากถังเด้อจ้าบัดนี้ ถึงแม้หากเขาต้องเจอคำว่าจบก่อนพบเช่นชัย มาพี่น้องบัดนี้ อันนี้เสื้อผ้าท่านได้ซัก เสื้อนักเรียนเอาวางไว้นี่ก่อนนะจ้า เอาผ้า ไป ตากกันจ้า ผ้าไปตาก หอมขนาดเลยจ้า หอมมากวันนี้หอมมาก เก็บมาซัก สิได้ทันใส่ทันอย่างนะจ๊ะ เออใส่ดีครับเสื้อผ้ามื้อละชุดสองชุด เสื้อนักชุดนักเรียนเพื่อน นี่กางเกงพ่อใหญ่ กระเป๋า กระเป๋าพายซักแล้วเรียบร้อย กับกระเป๋าน้อยนะคะทุกคน อ่าซักกระเป๋าเรียบร้อยนะพี่น้องเขาไปตากกันจ้าภารกิจแม่บ้านเหมือนเดิม ทุกประการ นี่ ขนาดปิดเที่ยวปิดเที่ยวอันนี้อยู่กันยังยุงกันยังเข้าอยู่พี่น้องเอ้ย ยุงยังเข้าพี่น้อง เออ ไปพี่น้องจ้า ประตูก็มีผ้าอ่าผ้าม่านปิดอีกสั้นนึงก็ยังมียุงเข้าคือเก่า เข้าคือเก่านั่นแหละยุงก็ได้จักมาแต่ทางใดเนาะจ้ะเออปิดก่อนพี่น้องปิดอีกก่อน นี่ แสงริบลิ่วแถวทิวพนา ใกล้คำยำสนธยา จะมา ที่บ้าน ตากกางเกงน้อยก่อน แป๊บหนึ่งนะคะกางเกงน้อย กลิ่นอะไรวะ กลิ่นอะไรวะ กระเป๋าตุ๊ก กระเป๋าน้อยสะเดือดใส่ซ้อนกันแห้งคือเก่านะพี่น้อง นะคะนี่ กระเป๋าพาย สาวน้อย ไปตลาดเอาไว้ถ้าใส่เงินเหรียญ เอาไว้ถ้าใส่เงินเหรียญพี่น้องเลย นะคะ ใส่เงินเหรียญ ใส่พิษพี่ ลง ลงมุมแล้ว เสือก็ได้ ขี้แมวมาขี่ใส่นี่ป่ะ แมวมันเคยมาขี่ใส่นี่เด้มันมันเข้ามาสองรอบสามรอบเลย เคยขี่ใส่นี่พี่น้องเหม็นเหม็นขี้แมว อืมเอ้า เข้าบ่ได้ น่าจะเป็นแมวมาขี้ใส่ นะกลิ่นเหม็น แมวมันเคยมาขี่มาอย่างใส่แม่งเหม็นพี่น้อง เดี๋ยวเดือนจะได้เก็บอันพวกอัน ถุงพวกอย่างออกให้เบิดเลยเหลือน้อยเดียวนะ ถุงพลาสติกดำ เคลียร์ออกบ่ให้แมวเข้ามา หม่นเยี่ยวหม่นหยังนะพี่น้อง อืม เก็บกางเกงพ่อใหญ่เพิ่น ซักใส่แดด นี่ มื้อนี้แดดดีคักซักผ้าถึกมือเด้อพี่น้องเอ้ย อืม ถึกมือแห้ง กระโปรงกระโปรง แห้งเหมือนเดิมตากจังไดล่ะมื้อนี้ เสียงนก เสียงนก เสียงหยังฮ้อง เจ้าเลี้ยงนกบ่ เสียงนกหลายแท้ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยเรียบร้อย ผ้าแพรเฮามื้อนี้บ่หลาย บ่หลายปานใด บ่หลายก็หลายอยู่นั่นละหลายสุดอยู่ เก็บแขวนให้เบิด เสื้อแขนยาวน้อยๆ ใส่ไม้แขวนไว้ บัดนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องผ้าแพรเฮา นะมื้อนี้ก็บ่หลายแต่ว่าก็ซักใส่แดดใส่ลมใส่นาย มื้อนี้แดดคักแดดแน่พี่น้องเบิ่ง อ่าเหมาะกับการซักผ้าซักแพรเลยจ้า นะคะ อ่า หน้าบ้านก็แดดส่องเข้ามาฮอดในบ้านโอ้มื้อนี้แดดดีจัดเลย ซักผ้าซักแพรซักผ้าห่มเนาะจ้ะเนาะ เหมาะเลยนะคะ <laughs> ข้างในก็สิว่าสิมาพับผ้าพับแพร จักหน่อยนะคะ นั่งพับผ้าพับแพร จักหน่อยให้พ่อใหญ่โอ้เสื้อตัวนี้คือมันใหญ่แฮง ใหญ่คักใหญ่แน่ ใหญ่เกินคนดอกอันนี้ พ่อใหญ่ใส่ก็ตกแอว เสื้อดำเพิ่นนี่มักใส่มักใส่เสื้อดำเพิ่น อืม นะคะ พับแป๊บเดียวผ้าบ่หลายพี่น้องเลย ผ้าบ่น้อยนะคะ อันนี้กางเกงสาวน้อย ร้อยสั้น นี่ก็สุดสาวเดือน ชุดเดรสใส่สบายสบาย ชุดเดรสเฮา ใส่สบาย ไร้กังวล ไร้กังวลนะคะ เกงน้อย เกงซับน้อยก่อน ซับน้อยซับใหญ่ คำดำสนธยา เรียบร้อยหอยสังนะคะ คนค่ะ นี่นะคะ เอาวันนี้สาวเดือนลาพี่และน้องไปก่อนในคลิปนี้เนาะจ้า แสงกับเขาก็นะคะ อ่า สวัสดีค่ะ